จงจำไว้ว่าไม่มีใครควรช่วยเหลือใครทั้งนั้น在这世上没有谁应该帮谁，也没有谁必须欠谁。有人帮你要懂得感恩，没人帮你要懂得理解。别把别人对你的好当作理所应当，别仗着友好关系就肆无忌惮。记住，别人帮你是情分，不帮你是本分。มาแปลกันนะคะ在这世上没有谁应该帮谁บนโลกนี้ไม่มีใครควรช่วยเหลือใครทั้งนั้น也没有谁必须欠谁และก็ไม่มีใครติดค้างใครทั้งนั้น有人帮你要懂得感恩มีคนช่วยเหลือคุณต้องรู้จักขอบคุณ没人帮你要懂得理解ไม่มีใครช่วยเหลือคุณก็ต้องรู้จักเข้าใจ别把别人对你的好当作理所应当อย่ามองว่าการที่คนอื่นดีกับคุณเป็นเรื่องสมควรทุกครั้ง别仗着友好关系就肆无忌惮แล้วก็อย่านึกว่าสนิทสนมกันแล้วจะทำอะไรก็ได้记住จงจำไว้ว่า别人帮你是情分การที่คนอื่นช่วยเหลือคุณคือน้ำใจ不帮你是本分ไม่ช่วยเหลือคุณคือหน้าที่ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้เหล่าชื่อด้วยนะคะ